เราไปติดตามหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์กันต่อนะคะบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุลเจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะก็จะนำหลักธรรมคำสอนของศาสนาคริสต์นะคะมาแบ่งปันให้รับฟังกันเช่นเดิมสำหรับสัปดาห์นี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นไปติดตามกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราจบที่ เวลากลางวัน มาในวันนี้เรามาศึกษาเรื่อง เวลากลางคืนกันนะครับ ชาวยิวถือว่า กลางคืนเริ่มเมื่อดวงอาทิตย์ตก และ ไม่มีแสงหลงเหลืออยู่เลยนอกจากความมืดมิด และแน่นอนการเดินทางหรือการทำอะไรยามค่ำคืน จึงไม่อาจกระทำได้ หรือทำได้ แต่ก็ไม่สะดวก มีความยากลำบาก ไม่ปลอดภัย เราจึงต้องทำทุกสิ่งทุกอย่าง ขณะที่เป็นเวลากลางวัน และยังมีแสงอาทิตย์อยู่ หากทำทุกสิ่งให้เสร็จสิ้น ก่อนกลางคืนจะมาถึง เราย่อมเป็นสุข สบายใจและก็นอนตาหลับ ส่วนพวกที่อดนอน เร่งรีบและเหน็ดเหนื่อย นั่นเป็นเพราะพวกเขาเวลากลางวัน เขาละเลยมัวแต่ผลัดวันประกันพรุ่ง เดี๋ยวก่อนไม่เป็นไร ไม่กระตือรือร้น พวกเขาจึงต้องไล่เก็บงานที่ควรจะทำให้เสร็จสิ้นไปก่อนหน้านี้แล้ว พวกเขาจึงทำไม่ทันและ ทำให้ต้องลำบาก ซึ่งเป็นการเปรียบเทียบกับชีวิตฝ่ายกาย แล้วด้านจิตวิญญาณล่ะ กลางคืน ก็หมายถึงชีวิต ที่ถูกครอบงำโดยความชั่วร้าย และความชั่วร้ายมักเกิดขึ้นในเวลากลางคืน เช่น การลักขโมย หรือการทำสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ มักกระทำกันในเวลากลางคืน พระเยซูเจ้าจึงทรงประสงค์ให้เราทุกคน ทำให้แล้วเสร็จขณะที่เป็นเวลากลางวัน นั่นคือขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ จงทำความดี จงรักและคืนดีกับเพื่อนพี่น้อง จงติดตามพระเยซูเจ้า หรือติดตามคำสอนทางศาสนา ขณะที่ยังมีโอกาส นั่นคือขณะเมื่อยังมีชีวิตอยู่ เพราะเมื่อเวลากลางคืนมาถึง โอกาสนั้นก็จะหมดไป ประเด็นต่อไปครับ โทมัส เมื่อเห็นพระเยซูเจ้าทรงแน่วแน่ ที่จะกลับไปยังแคว้นยูเดียเพื่อช่วยลาซารัส ท่านจึงกล่าวกับศิษย์คนอื่นๆว่า พวกเราจงไปตายพร้อมกับพระองค์เถิด ที่ท่านพูดเช่นนี้ท่าน ไม่ได้พูดประชด แต่ท่านเอาจริง โดยกล่าวออกมาอย่างกล้าหาญ ทีนี้ ให้เรามาดู การตั้งชื่อของชาวยิวกันสักหน่อยนะครับ เพื่อจะเข้าใจว่าทำไมโทมัส จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าฝาแฝด ท่านมีฝาแฝดหรือเปล่า โดยทั่วไป ชาวยิวในสมัยนั้นนิยมมีสองชื่อ ชื่อแรกเป็นภาษาฮีบรูซึ่งใช้ในวงจำกัด ส่วนอีกชื่อหนึ่งเป็นภาษากรีกซึ่งนิยมใช้กันในวงที่กว้างขวางมากกว่า ตัวอย่างเช่น ชื่อเคฟาสซึ่งเป็นชื่อภาษาฮีบรูของท่านนบุญเปโตร ส่วนชื่อเปโตรเป็นชื่อในภาษากรีก เช่นเดียวกัน ชื่อโทมัสเป็นชื่อภาษาฮีบรู ส่วนชื่อภาษากรีกของท่านคือไดดิมุส ซึ่งแปลว่าฝาแฝด จึงเท่ากับว่า ท่านไม่มีฝาแฝดครับ เป็นชื่อในภาษากรีกของท่านซึ่งมีความหมายว่าฝาแฝด ที่ท่านกล่าวชักชวนเพื่อนๆว่า พวกเราจงไปตายพร้อมกับพระองค์เถิด แสดงให้เห็นว่า ท่านได้ตัดสินใจแล้วว่า อะไรจะเกิดก็เกิดไปเถอะ ฉันจะไม่ยอมละทิ้งพระเยซูเจ้าเด็ดขาด อย่างนี้สิ จึงจะเรียกได้ว่าผู้กล้าจริง เพราะผู้กล้าที่แท้จริงไม่ใช่พวกซิ่ง บ้าบิ่นไม่กลัวตายหรือพวกหัวร้อน แต่เป็นคนที่รู้ว่า แม้อันตรายรออยู่เบื้องหน้าและน่ากลัวจนขนหัวลุก กระนั้นก็ตาม เขาก็ยังกล้าตัดสินใจยืนยัน ทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ต้องอับอายหากรู้สึกกลัว ที่จะทำสิ่งที่ดี แต่ควรอับอายอย่างยิ่ง หากความกลัวนั้นทำให้เรา ไม่ได้ทำในสิ่งที่ควรทำ ต่อไปครับ หมู่บ้านเบธานีอยู่ใกล้กรุงเยรูซาเล็มห่างกันราวประมาณ3 กิโลเมตร เมื่อเสด็จมาถึงพระเยซูเจ้าทรงพบว่า ลาซารัสถูกฝังในคูหา มา4 วันแล้ว ชาวยิวจำนวนมากมาหามาธาและมารีเพื่อปลอบใจนางในการตายของพี่ชาย ซึ่งธรรมเนียมการปฏิบัติของชาวยิว ต่อผู้ล่วงลับ และก็ญาติพี่น้องของผู้ล่วงลับ นั่นก็คือเพื่อเป็นการแสดงความเคารพต่อผู้ล่วงลับ ชาวยิวถือเป็นธรรมเนียมที่จะไม่กินเนื้อหรือดื่มเหล้าองุ่น ไม่ห้อยกลัดพระคัมภีร์ ไม่ศึกษาเล่าเรียน ไม่ปรุงหรือกินอาหารขณะที่ศพยังอยู่ในบ้าน และเพราะอากาศร้อน จึงต้องรีบฝังศพเร็วๆ ชาวบ้านเกือบทั้งหมดในหมู่บ้าน จะเข้าร่วมขบวนแห่ศพเพื่อเป็นเกียรติ และแสดงความเคารพต่อผู้ล่วงลับ และจะมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินนำหน้าขบวน เป็นเครื่องหมายว่าบาปและความตายเข้ามาสู่โลกก็เพราะหญิงคนหนึ่ง ซึ่งตามความเชื่อก็หมายถึงเอวานั่นเอง และที่คูหาฝังศพ อาจมีการกล่าวไว้อาลัยได้ แต่ต้องไม่ยืดเยื้อ จนเป็นการทรมานผู้กำลังโศกเศร้าโดยไม่จำเป็น และหลังพิธี ผู้ร่วมงานจะยืนเป็นแถวสองข้าง เพื่อให้กำลังใจขณะที่บรรดาญาติสนิทของผู้ล่วงลับเดินผ่าน และจะมีการเลี้ยงอาหาร ซึ่งจัดเตรียมไว้โดยเพื่อนบ้าน ก็จะประกอบด้วยขนมปัง ไข่ต้มและถั่ว ซึ่งไข่ต้มและถั่วกลมๆ เป็นสัญลักษณ์หมายถึงชีวิตที่กำลังกลิ้งไปสู่ความตายของทุกคน การไว้ทุกข์ดำเนินต่อไปอีก7วัน โดย3วันแรกต้องมีการร้องไห้ ระหว่าง7วันนี้ห้ามแต่งตัว สวมรองเท้า ชำระล้าง ศึกษาเล่าเรียน หรือทำธุรกรรมใดๆทั้งสิ้น เมื่อครบ7วันแล้ว อาจไว้อาลัยต่อได้อีก30วัน โดยไม่เคร่งครัดเหมือน7วันแรก ทั้งหมดนี้ชาวยิวถือเป็นหน้าที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่เหนือหน้าที่อื่นๆ พวกเขาถือว่าการให้ความเคารพต่อผู้ล่วงลับ และการปลอบโยน ญาติผู้โศกเศร้า เป็นส่วนสำคัญยิ่งของศาสนายิว และเมื่อออกจากคูหาฝังศพ พวกเขาจะกล่าวว่าขอให้จากไปในสันติสุข แล้วก็จะไม่เอ่ยชื่อผู้ล่วงลับโดยปราศจากการอวยพรอีกเลย นั่นคือเมื่อจะพูดถึงหรือเอ่ยชื่อผู้ล่วงลับ ต้องเป็นคำอวยพร ซึ่งการแสดงความเคารพต่อผู้ล่วงลับและการปลอบใจผู้โศกเศร้าจากการสูญเสียแบบเนี้ยช่างเป็นธรรมเนียมที่น่ารักจริงๆเลยครับท่านผู้ฟัง และท่าทีความรู้สึก และการแสดงออก ด้วยความเห็นอกเห็นใจ ปลอบใจให้กำลังใจ ควรมีอยู่ในชีวิตของเราอย่างจริงจังและจริงใจด้วย เพราะชีวิตของเราแต่ละคนล้วน ทุกโศกกันทั้งนั้นน่ะ ด้วยปัญหาน้อยใหญ่แตกต่างกันไป ควรช่วยเหลือกัน ไม่ทับถม หรือสมน้ำหน้ากัน ดังนิทานเรื่องนี้ครับ มีนกตัวน้อยๆตัวหนึ่งกำลังบินมุ่งหน้าไปทางขั้วโลกใต้ เพื่อที่จะไปอาศัยอยู่ในอากาศที่อบอุ่นกว่า เมื่อบินมาได้สักระยะหนึ่งที่ผ่านอากาศที่หนาวเหน็บ เจ้านกก็ไม่สามารถกางปีกบินต่อไปได้อีก มันจึงตกลงไปอย่างพื้น ซึ่งเป็นทุ่งหญ้าขนาดใหญ่ ในขณะที่นกน้อยกำลังนอนหนาวเหน็บอยู่นั้น ก็มีวัวตัวหนึ่งเดินเข้ามาหา แล้วถ่ายอุจจาระรดเข้า ที่เจ้าตัวนกน้อยนั้น ในขณะที่เจ้านกน้อยนอนหนาวเหน็บอยู่ในกองอุจจาระของเจ้าวัวตัวนั้น เจ้านกน้อยก็เริ่มจะรู้สึกได้ถึงความอบอุ่น เพราะอุจจาระของเจ้าวัวตัวนั้นนั่นเอง ที่ทำให้เจ้านกน้อยหายหนาว เจ้านกน้อยนอนอยู่ในกองอุจจาระอย่างรู้สึกสบายและมีความสุข และในไม่ช้า เจ้านกน้อยก็เริ่มขับขานทำนองร้องเพลง ในขณะนั้น บังเอิญมีแมวตัวหนึ่งเดินผ่านมา และ ได้ยินเสียงนกกำลังร้องเพลงอยู่ จึงย่องเข้ามาใกล้ๆเพื่อสังเกตการณ์ เมื่อเจ้าแมวตามเสียงมา จนพบว่า มีนกอยู่ในกองอุจจาระของวัว มันก็ทำการเขี่ยเจ้านกออกจากกองอุจจาระ เลียทำความสะอาดให้ แล้ว ก็กินเจ้านกเป็นอาหาร ท่านผู้ฟังครับนิทานเรื่องนี้สอน ให้รู้ว่าหนึ่ง คนที่อุจจาระรดเรา อาจไม่ใช่ศัตรูของเราซะทุกคนหรอก สอง คนที่มาช่วยเราออกมาให้พ้นจากกองอุจจาระ ก็ ไม่ได้หมายความว่า เขาจะเป็นมิตรแท้กับเราซะทุกคนอีกเช่นกัน เราทุกคนกำลังบิน มีเป้าหมาย และมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายนั้น ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายในโลกนี้ หรือในโลกหน้าก็แล้วแต่ อาจต้องเผชิญกับปัญหาอุปสรรคระหว่างทาง บินต่อไปไม่ไหวตกลงมา เราควรจะช่วยเหลือกันและกัน อย่าทับถมซ้ำเติม เพราะเขาก็หมดแรงแล้ว เราต้องปลอบใจและให้สิ่งที่ดีๆต่อกันและกัน เพราะไม่แน่ครับ อาจจะมีวันหนึ่ง ที่เรา จะตกลงไปบ้างก็ได้ ดังนั้นเกิดมาต้องพึ่ง กันและกันไปจนวันตายครับ ขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ